อีฟาอันสิบห้ากูถ่าย MV มึงอยู่กรุงเทพปะ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพจ้าอยู่ดินแดนลังกาสุกะปัตตานี
แล้วก็รีบอำลาเหล่าแมวคุณยายช่วยยกกระเป๋าด้วยเลิศ
นี่ ตัดสินใจบินเดี่ยวเลยค่ะ
พร้อมกระเป๋าหนึ่งใบคู่ใจ
คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูเบื้องหลัง
MV เก่งกระเด้งของพี่เอแคร์โรงแรมเที่ยงคืนก็ป๊อกก่อนเลยมาแต่งหน้าแต่งตัวแต่เช้า
ถึง ตื่น location ของเราวันนี้คือมอทอ
ตอนนี้ก็คือกำลังหากองกองอยู่ไหน
แอบจะชุลมุนนิดนึงตอนเดินหากองถึงก็เจอพี่เพชรเข้าฉากจะบอกว่าเจอบาสด้วยน่ารักมากแต่ไม่กล้าถ่ายเขินทีมงานก็มารับพักที่ห้องแต่งตัวก่อนพี่ๆหลายคนเลยนี่ยายบอสซัมสอนรำแล้วหนึ่งแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นต้าหนึ่งแล้วค่ะเรื่องพีคือได้เจอพี่โดมด้วยคือดูละครเขาตั้งแต่เด็กๆลุควันนี้เป็นยังไงบ้างคะหวานปะและแล้วเราก็
มา อยู่ จากนั้น ไป เจอ อ่ะ เรื่อง คือ อะ
on location ค่ะ
เรา MV นี้คือรวมดาวมาก
แต่ไม่ได้เจอทนายแตนกับหนูรัตเพราะว่าของฟานจะเป็น
เพราะว่า
part เย็นประกอบการเด็กฝึกงานจือปากซึ่งดูก็คือรู้เลยว่าพี่แค่เหนื่อยมากๆแต่ energy ไม่มี
เนาะ ปะ แต่
drop ตามสไตล์อยู่แล้ว และแล้วเวลาที่ฟานจะต้องเข้าฉากก็มาถึงทีมงานก็จะ brief ก่อนว่าอยากได้ประมาณไหนเปิด reference ให้ดูหลายคนคุ้นแน่นอนก็คือฉากปังในตำนานของเจในฮอร์โมนเนาะอันนี้ฟานจะเข้าคู่กับรัชโยไปสาม
ดู หลบ เนาะ ตี
take เลยกว่าจะผ่านไม่ได้ตีจริงนะทุกคนการเตรียมกับรัชโยไว้แล้วท้ายทีมงานบอกเฮ้ยอยากได้ฉากเต้นๆหน่อยเด้งๆก็หมดใน
ผ่าน มี แล้ว และ
part ของฟาอันค่ะทำงานกับกองนี้คือเฮฮามากๆถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่
ค่ะ
energy ทุกคนอะไม่มี drop ต้องขอบคุณพี่เอแคร์ที่ให้เกียรติฟาอันมาเล่น
ก็ drop
MV ตอนนี้ยอดดูก็ใกล้จะล้านวิวแล้วสงกรานต์นี้ฉ่ำๆแน่นอนตอนหกโมงครึ่งพอดีรถกลับโรงแรมค่ะ
ตอน ส่ง เสร็จ เรียก